ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านหมู่เก้าตำบลบึงทองหลางอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีได้ออกมาร้องเรียนผ่านผู้สื่อข่าวว่ากรณีที่ถนนในพื้นที่หมู่เก้าซึ่งเป็นถนนลาดยางสองเลนระยะทางประมาณ
วิ่งมาในเลนทางตรงปกติ รถผมก็ไม่ได้โหลดนะรถ ระดับปกตินะครับ
หนึ่งจุดห้ากิโลเมตรสำหรับให้รถวิ่งสวนกันไปมาเกิดการทรุดตัวลงส่งผลให้พื้นถนนมีการแตกแยกออกจากกันเป็นร่องลึกและทรุดตัวลึกจากพื้นถนนในบางจุดพื้นถนนจะมีความลึกถึงสามสิบเซนติเมตรทำให้ชาวบ้านที่ต้องใช้เส้นทางเส้นนี้สัญจรไปมาเป็นประจำเกิดอุบัติเหตุทรัพย์สินเสียหายบาดเจ็บล้มตายกันเป็นจำนวนมากแล้วโดยไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาเหลียวแล
มาแล้วจังหวะ ล้อผมเบี่ยงด้านซ้าย ล้อซ้ายลงมาด้านนี้ ล้อซ้ายลงด้านนี้แล้ว
ด้านนายสายันทองเอมผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้ากล่าวเปิดเผยว่าถนนเส้นนี้ได้เกิดการแตกร้าวทรุดตัวยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรและเป็นมาประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนแล้วไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาซ่อมแซมซึ่งถนนเส้นนี้ชาวบ้านต้องใช้เดินทางเข้าออกกันเป็นประจำโดยเฉพาะเด็กนักเรียนที่ต้องใช้ถนนเส้นนี้เพื่อเดินทางไปโรงเรียนรวมถึงประชาชนอีกจำนวนมากที่ต้องใช้ถนนเส้นนี้เพื่อใช้เดินทางออกไปทำมาหากินต้องเดินทางด้วยความยากลำบากและต้องเสี่ยงอันตรายกับพื้นถนนที่ทรุดตัวจึงอยากขอวอนให้ผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบช่วยเร่งเข้ามาดำเนินการซ่อมแซมถนนให้กับชาวบ้านในเร็ววัน
งานที่รับผิดชอบอ่ะ มามาซ่อมแซมถนนให้ให้ให้ เรียบร้อยแล้วก็ขอแสงสว่างด้วย เพราะว่าตอนนี้มีประชาชนสัญจรผ่านไปผ่านมาเยอะเยอะมาก คือคือถ้าไม่ไม่มาซ่อมแล้วไม่มีแสงสว่างมันก็อันตราย มีมันมีมั่วสุม ถ้าไม่มีไฟแล้วก็มีมั่วสุม เกิดอุบัติเหตุมันก็บ่อยครั้งอ่ะบ่อยครั้ง ก็อยากจะได้ ให้มาซ่อมแซมแล้วก็ขอแสงสว่างถนนด้วย เพื่อความสะดวกสบายของประชาชนอ่ะ อันนี้คือคือวอนหน่วยงานที่รับผิดชอบอ่ะช่วยเร่งช่วยผมหน่อยช่วยชาวบ้านหน่อยเพราะชาวบ้านเดือดร้อนหนักตอนนี้ เพราะว่า มันเป็นทางลัดที่จะออกไปหนองเสือไปหนองแคทางเนี้ยคนก็ออกลัดกันเยอะพูดถึง แล้วก็มีพวกเด็กที่ทำงานบริษัทเลิกมืดเลิกค่ำเขาขี่มอเตอร์ไซค์ เขาว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งอ่ะก็เด็กพวกนี้เขาก็เสียภาษีเหมือนกัน วอนได้ให้ท่านนายกอ่ะช่วยช่วยดูให้หน่อยช่วยประชาชนหน่อย
ครับได้รับอุบัติเหตุยังไงครับล้อถึงได้แตก ขนาดนี้ครับ
ก็วิ่งมาในเลนทางตรงปกติรถผมก็ไม่ได้โหลดด้วยนะรถผมเป็นระดับปกตินะครับ มาแล้วจังหวะล้อผมเบี่ยงลงไปด้านซ้าย ล้อซ้ายลงมาด้านนี้ ล้อซ้ายลงด้านนี้แล้วก็ ช่วงล่างก็กระแทกบ้างล้อก็ระเบิดแตกเลยครับ